ครับสวัสดีครับ
สำหรับเรื่องนี้เป็นยังไงบ้างคะกับการแบบว่ามากำกับซีรีส์วายครั้งแรก
ก็ อย่างแรกเลยเราซีรีส์วายอย่างเรื่อง THE BANGKOK BOY SEries เนี่ยก็เป็นซีรีส์วายที่เป็นในแบบที่เป็นซีรีส์วายที่เราอยากจะทำมากกว่าก็เลยไม่แน่ใจว่ามันจะ เดี๋ยวนะโทษทีนะครับ
ได้ค่ะได้ได้ได้
พยายามจะบอกว่ามันเป็นซีรีส์วายที่เราทำในแบบที่เราอยากจะทำนะผมก็เลยไม่ในว่าถ้าปกติแล้วซีรีส์วายที่แบบเขาทำกันอยู่ทุกวันนี้แล้วเนี่ยมันจะแตกต่างกันแต่สำหรับเราอะเราทำในแบบที่เราอยากทำอยู่เราก็เลยรู้สึกว่า ไม่ได้ต่างกันเราก็แค่เปลี่ยนจาก พระเอกนางเอกเป็นพระเอกนางเอกเปลี่ยนจากความรักของชายหญิงเป็นความรักของชายชายบนเนื้อหา เนื้อเรื่องดราม่าแล้วก็หักเหลี่ยมเฉือนคมซึ่งเป็นซีรีส์ที่เนื้อหาเข้มข้นเรื่องหนึ่งแล้วกัน
อืม
ก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้จะต้อง ไม่ได้ต้องเปลี่ยนแปลงอะไรตัวเองเท่าไหร่ครับผม
ค่ะ
ก็คือให้มันมีความธรรมดาเหมือนทั่วไป
ใช่ครับเราตีซีรีส์วายเรื่องนี้เราอยากจะให้ทุกคนได้ดูเรื่องนี้อยากให้ทุกคนได้สนุกกับเนื้อเรื่องของมันกับความเข้มข้นของมันไม่ว่าคุณจะ เป็นแฟนซีรีส์วายหรือไม่ใช่แฟนซีรีส์วายก็สามารถรับชมซีรีส์เรื่องนี้ได้โดยที่แบบสนุกสนุกกับมัน
ไม่ต้องมาทำเป็นแบบไม่ต้องมาเริ่มใหม่ <coughs> ถูกไหมคะแฟนซีรีส์ไม่ต้องมาเริ่มใหม่กับการเป็นซีรีส์วายก็คือดูได้ปกติเลย
ใช่ครับใช่เพราะว่าเราก็แค่เปลี่ยนจาก ชายหญิงเป็นชายชาย
อืม
แค่นั้นเองครับผม
อืมกับตัวเนื้อเรื่องล่ะคะ คือเราเลือกเขาเรียกบริบทเนี้ยมานำเสนออะค่ะเกี่ยวกับแบบมาเฟียมีแบบข้ามชาติมีแบบมีอะไรหลายๆอย่างอะไรตรงเนี้ยค่ะ
จริงอาจจะเป็นความชอบส่วนตัวของทั้งตัวเราเองแล้วก็ทั้งทางค่ายนะครับเราชอบ
ใช่
สองคนสองคมหรือหนังมาเฟียฮ่องกงสมัยก่อนแล้วก็เลยเออเรารู้สึกว่าแบบ มันยังซีรีส์วายแบบนี้มันยังมีน้อยนะอะไรเงี้ยเลยนำเสนอในแง่มุมของ feel ผู้หญิงฆ่าใครจะแตะอะไรเงี้ยใน mood ของ ผู้ชายกับผู้ชายให้มันมีเนื้อเรื่องที่เข้มข้น ห่อล้อมความรักของคนสองคนไว้
อืม
โดยประมาณนี้โดยมีการหักเหลี่ยมเฉือนคมเหมือนกับสไตล์ที่เราแบบเราชอบเสพชอบดู
อืมซึ่งใน trailer ที่ปล่อยออกมาก็คือดูเดือดเหมือนกันดูเดือดมาก
ใช่ครับเรา จะว่าไงเรา ด้วยความที่ เราอาจจะไม่ใช่ เราอาจจะไม่ได้ช่ำชองในการทำซีรีส์วาย
ค่ะ
ที่เขาทำกันทั่วไปเราก็เลยรู้สึกว่าเออถ้าหากเราจะทำซีรีส์วายขึ้นมาเนี่ยเราจะต้องอย่างน้อยต้องมี signature ของเราอย่างน้อยต้องเป็นสิ่งที่เราอยากจะนำเสนอมันจริงๆแล้วสามารถอินกับมันได้ซึ่งเราก็มองว่าเอ้ยเราชอบอะไรที่มันเนื้อหาที่เข้มข้นแล้วเราเชื่อว่าเนื้อหาที่เข้มข้นเนี่ยมันจะดราม่าที่เข้มข้น
อืม
มันจะขับดันความรักของชายคู่นี้ให้มันไปแบบ พีคขึ้นไปได้
ค่ะ
ครับโดยเนื้อเรื่องก็คือเอาบนโครงสร้างเรื่องที่ ชายสองคนอยู่ต่างแก๊งกันแต่ที่แบบอยู่ร่วมๆกันไม่ได้แต่รักกัน
อืม
แล้วเขาจะเป็นยังไงในเมื่อของพ่อของอีกคนหนึ่งฆ่าพ่อของอีกคนหนึ่งโดยที่อีกคนหนึ่งไม่รู้แต่อีกคนหนึ่งรู้อยู่แก่ใจ
เห็นบอกว่าเป็นโรมิโอจูเลียตเวอร์ชันที่ดุเดือดขึ้นมา
อ่าใช่ครับใช่ใช่ครับ
ใช่ไหมคะ อืมอืม
มันเป็นการพล็อตใหม่หรือเปล่า
ครับ
เป็นพล็อตใหม่หรือมาจาก
อ่าเป็นพล็อตใหม่ครับพอดีมันมาจากรุ่นน้องคนหนึ่งของเจ้าของค่ายผู้บริหารทางค่ายนะครับเขาฮิ้วโปรเจกต์นี้มาเสนอเราก็เลยเรารู้สึกว่ามันมีความหลากหลายของตัวละครดีแล้วก็บนแกนเรื่อง ความรักความแค้น แล้วก็มีกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยเราก็เลยนำเอาแกนเนี้ยมาเสริมบริบทเข้าไปให้เป็นในสไตล์ของเรา
อืม
ครับ
ใน part การกำกับมันมีความต่างกันไหมคะ กับก่อนหน้าเนี้ยในมุมของเรามันมีสิ่งที่ต้องปรับเข้าไปอะไรเงี้ยค่ะมีบ้างไหม
ไม่ถึง
ใน part การกำกับอะค่ะอย่าง
จากงานเดิมของเราแบบเอามา Emergency Couple อะไรเงี้ยค่ะมาเรื่องเนี้ยค่ะมันต้องปรับยังไงบ้าง
ก็ อย่างเอา อาจจะไม่ใช่การปรับนะครับอย่าง Emergency Couple เขาจะเป็นมันจะเป็น เนื้อเรื่องรีเมคเนาะซึ่งเราก็มีอิสระประมาณนึงแต่ว่าเราก็อยู่ต้องอยู่บนบริบทและแกนหลักของเขาแต่อย่างเรื่องนี้มันเป็นสิ่งที่เรา
อืม
นำเสนอได้แบบอย่างเต็มที่นะครับเราสามารถใส่ไอเดียเราเข้าไปได้แบบเต็มที่แล้วก็ ด้วยความที่ อย่าง Emergency มันถูกหล่อเลี้ยงด้วยความรักของสองคู่
อืม
ลุ้นกันไปมาแต่เรื่องเนี้ยพอมันเป็นความรักของคนหนึ่งคู่
ค่ะ
มันแค่ลายลักษณ์มันไม่พอเราต้องเสริมพลังให้กับบริบทของรายอื่นทั้งเรื่องการหักหลังหักเหลี่ยมเฉือนคมเรื่องของมิตรภาพเรื่องของเพื่อนอย่างเงี้ย ด้วยความที่ซีรีส์เรื่องนี้ตัวละครเยอะมากแล้วเราพยายามกระจายบท ความยากคือการกระจายบทเราก็พยายามกระจายบทให้ได้แบบทุกคนมีส่วนร่วมเพราะทุกคนไม่มีใครเป็นตัวประกอบ เพราะงั้นเนี่ยมันก็เลยมีหลายสัดส่วนที่เราต้องใส่ใจมากกว่าที่จะเป็นลายลักษณ์ลายหลักของตัวละครคู่ใดคู่หนึ่ง
ถ้าในฐานะผู้กำกับอะค่ะการที่ทำซีรีส์ที่มันมีพล็อตใหม่กับมีเป็นนิยายหรือมันมีต้นฉบับอยู่แล้วอันไหนมันยากง่ายต่างกัน
อาจจะไม่มียากง่ายต่างกันแต่เรารู้สึกว่ามันมีความท้าทายคนละแบบ ถ้ายกตัวอย่างมันจะมีหลายคนที่เขาทำซีรีส์รีเมคจากเกมหรือจากอะไรอย่างเงี้ยซึ่งอาจจะพยายามจะฉีกจนแบบ fanboy หรือแฟนเก่าเขา <laughs> สิ้นศรัทธาหรือว่าแบบว่าพูดแรงๆเลยแต่เราก็ยัง แต่กับซีรีส์ใหม่เราสามารถเป็นตัวเอง
มันอิสระมากกว่า
เป็นอิสระมากกว่าเราเป็นตัวเองได้อย่างเต็มที่แต่
อืม
สำหรับซีรีส์ที่รีเมคเนี่ยมันก็มี challenge ของตัวเองเหมือนกันว่าเราจะถ่ายทอ
อืม
ด สิ่งที่คนเคยดูมาแล้วอ่ะในอีกบริบทหนึ่งอ่ะไปได้ดีแค่ไหนโดยที่ไม่ไปทำลายสิ่งที่คนเขาเคยชื่นชอบกันไว้
อืม
นี่ก็เป็นความท้าทายที่คนละแบบ
อืมเพราะอย่างเรื่องนี้มันก็เหมือนเริ่มจากศูนย์เพราะว่าน้องนักแสดงเองก็ใหม่ทั้งหมดด้วย
ใช่ครับใช่ใช่แต่เพราะว่าแต่ผมไม่อยากจะนับเป็นศูนย์นะเพราะผมถือว่าน้องๆทุกคนผมถือว่า
อืม ค่ะ
เขาเก่งอ่ะเขามีดีกว่าแค่รูปร่างหน้าตา
อืมค่ะ
แล้วผมรู้สึกว่าเราจะไม่เรารู้สึกว่า มันจะไม่เป็นการเคารพต่อเขาเลยถ้าเราเอาเขามาขายแค่หน้าตาหรือมาขายแค่แบบอะไรที่เป็น service นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนักแสดงทุกเราเห็นนักแสดงทุกคนตั้งใจทำการบ้าน
อืม
แล้วยิ่งซีนแอคชั่นทุกคนทำได้ดีมากจนผมแบบเออประหลาดใจเลยแต่เราเคยทำแอคชั่นบ้างเราจะรู้ว่าบางคนที่ไม่ได้ก็คือไม่ได้อะครับ
อืม
การ์ดยังไงก็การ์ดไม่ได้อย่างนั้นนะต่อให้จับแล้วพอมันฝืนธรรมชาติแต่ทุกคนแค่ไปเรียนปรับพื้นฐานกับครูวันแรกก็ทุกคน compose ได้สวยเหมือนก็แบบเออเหมือนคนเคยฝึกมาสิ่งที่เพิ่มเติมให้น้องก็คือการ safety ตัวเองแค่นั้นเองนอกนั้นทุกคนแบบรู้ compose ตัวเอง รู้จักร่างกายตัวเองดีจริงๆเออเราเลยรู้สึกว่าเออเราเวลาซ้อมแอคชั่นเนี่ยก็เลยง่ายไม่ว่าจะเป็นซีนใหญ่หรือซีนย่อยที่แบบอาจจะมีแบบไปใส่หน้าเพิ่มซ้อมหน้ากองนิดหน่อยแล้วก็นั่นเขาก็ทำได้หรือว่าซีนใหญ่ที่แบบต้องการแบบเป๊ะๆอย่างเงี้ยทุกคนก็ทำได้ดีเราไม่ได้ใช้เวลาในการซ้อมในเยอะ
น้องๆเขาขอเล่นเองกันหมดเลยไหมคะ
เล่นเองหมดครับแล้วขนาดเทปมันมีฉากที่ต้องกระโดดลงมาจากตึกเขาก็โดดเอง
อืม มีเรามีห้ามเขาไหมคะว่าแบบเดี๋ยวพี่ save ให้ก็ได้
ก็เรามองบนพื้นฐานความปลอดภัยนะครับอะไรที่มันเราดูแล้วมันเสี่ยงเกินไปเราก็ไม่แต่อะไรที่แบบ
อืม
ให้น้องได้โชว์ศักยภาพตัวเองเราก็พร้อมที่จะมีการ safety มีการเตรียมงานที่เพื่อให้เขา แสดงได้อย่างเต็มที่และปลอดภัย
ในส่วนของขั้นตอนการเลือกนักแสดงใช้เวลานานไหมเพราะตัวละครเยอะมากทั้งรุ่นเล็กรุ่นใหญ่เลย
ใช่ครับมันนานมันค่อนข้างนานเพราะว่าเราอย่างที่บอกอ่ะอย่างผมเป็นสมมุติเราอ่ะอย่างเราเป็นผู้ชายเราเคยดูซีรีส์วายหรือเราเคยแบบเราก็ดูพวกบอยแบนด์อะไรเงี้ยบางทีอ่ะด้วยความที่เราเป็นผู้ชายแล้วเราจำใครไม่ได้เพราะบางทีอ่ะ
ค่ะ
character เขาเหมือนว่าไม่ใช่แค่เฉพาะกับผู้ชายนะอย่างวงเกาหลีวงผู้หญิงเหมือนกันบางทีเราก็จำไม่ได้ เราก็เลยจับจุดนี้ว่าแบบถ้าทุกคนมันหล่อหล่อแบบหล่อแบบมาตรฐานเดียวมากันหมดเนี่ยมันจะจำกันไม่ได้เพราะงั้นเราก็เลยแบบพยายามเลือกเฟ้นคนแต่ละคนที่มี character ที่มันชัดเจน เราอยากจะเห็นว่าอย่างเรื่องบางกอกบอยเป็น ผมมองว่ามันเป็น casting ที่ ยึดบทเป็นหลักยึด character ของตัวละครเป็นหลักนะครับเราก็เลยจะเห็นความหลากหลายคือความหล่อความสวยมันมีหลายแบบเพราะฉะนั้นเราเลือกที่ว่าพอเราพูดถึงชื่อตัวละครนี้ทุกคนจะนึกถึงหน้าน้องคนนี้ได้เลยเพราะงั้นเรามีความชัดเจนในความเป็น เรามีความชัดเจนในการเรื่องแสดงตาม character ค่อนข้างสูง
ทั้ง character ที่หน้าตาและบุคลิกที่มัน unique ของแต่ละคนไปเลยใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับมันจะไม่มา plain แล้วแบบมองแล้วจำไม่ได้เงี้ยเหมือนเรานึกถึงหน้าใครอ่ะนึกถึงโดมเนี่ยโดมก็
ผมไปเลยอ่า
ไปแบบหนึ่ง ท็อปไปอีกแบบหนึ่งเอตันก็อีกแบบหนึ่งทุกคนจะมีแบบ
ค่ะ
ปัจเจก character ที่ค่อนข้างชัดเจนในเรื่องนี้ด
อื้ม
วยความที่ตัวละครเยอะเราก็ไม่อยากให้ใครถูกลืมหรือว่าแบบมองผ่านเข้าไปอะไรเงี้ยฮะ
อืมเพราะอย่างน้องเขาเองเขาก็แบบเป็นความแบบเขาเรียกว่าก็มีความไทยที่แบบ unique อยู่เลยของเขาเลยด้วยเนาะ
ครับ
อืมอืม แล้วเคมีนักแสดงล่ะคะพี่อย่างอันตัวน้อง คู่หลักอะอันเนี้ยเรียกได้ว่าคู่หลักเราเห็นในฐานะผู้กำกับอะเห็นเคมีอะไรกับสองคน
ผมชอบที่เขาหน้าเหมือนกัน
อ๋อเหรอเหรอแต่คนในเกาหลีนะคะพี่
ใช่เขาเป็นเกาหลีกับคนไทยแต่ว่าแต่หน้าเขาแบบเออ มาทรงเดียวกันมันเหมือนกับเรามีความเชื่อที่ว่าแบบคู่แต่งงานกันจะมีหน้าคล้ายๆกันอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เออแล้วก็เราดูว่าอย่างเทปมันจะเป็นคนแบบ อย่างซันในเรื่อง ตัวซันจะเป็นพระเอกที่แบบก็เป็นเด็กวัยรุ่นคนหนึ่งก็มีความแบบกะโหลกกะลาในเรื่องน่าเห็นว่าเราอาจจะหงุดหงิดกับการกระทำเขาบางอย่างด้วยความที่แบบ เป็นลูกนักเลงเนาะไม่ได้สนใจเรียนก็มีความกะโหลกกะลาแบบอวดอวดเบ่งอวดโตก็มีอยู่ ส่วนชียอนนี่จะเป็นคนที่เป็นลูกผู้มีพระคุณแต่แบบเขาไม่ได้อยากเป็นสิ่งนั้นแล้วก็จะเป็นคนแบบเงียบๆก็เลยแบบ ความต่างของสองขั้วเนี้ยแล้วก็มาเจอกันเนี่ยมันก็เลยแบบคนหนึงแข็งในอ่อนนอกคนหนึงอ่อนนอกแข็งใน
อืม
ก็มาเจอกันมันก็เลยแบบแล้วด้วยรูปลักษณ์ภายนอกที่แบบใกล้เคียงกันอะไรเงี้ยมันก็เลยดูว่าแบบ เอ้ยเกิดมาคู่กันหรือเปล่านะอะไรเงี้ย
อ่า แต่ในฐานะผู้กำกับก็ฟินอยู่
ครับ สนุกอยู่นะคือเอาจริงตอนแรกที่ทำตอนแรกที่มาทำอ่ะเราไม่คิดว่าแบบ
อืม
ว่าเราจะอินได้มากเท่าเหมือนพอเราประสบมาแล้วนะคืออย่างเราอ่ะ ซีรีส์วายที่ดูแล้วชอบนะมี รักแห่งสยามไม่นับแม้นะมันเป็นหนังเรื่องหนึ่ง
อ่า
แต่ที่ผมชอบดิวไปด้วยกันนะ
อืม
เอออันเนี้ยเรายึดเราพยายามแบบเราต้องทำอะไรให้ก็ได้ให้เรารู้สึกเหมือนที่เราอินกับดิวไปด้วยกันนะที่พี่ไม่เดี่ยวนั่นน่าจะเป็นรีเมคเหมือนกันเนาะ
ค่ะ
เออแต่มัน ผมดูเป็นซีรีส์เรื่องแรกผมดูผู้ชายจูบกับผู้ชายแล้วผมไม่รู้สึกอะไรอ่ะผมรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันคือคนรักกันจริงๆเออก็เลยพยายามนำความรู้สึกนั้นเนี่ยเออเข้ามาใส่กับการกำกับเรื่องนี้เราก็เลยแบบเออเราไม่ได้รู้สึก
อืม
เราไม่รู้สึกแปลกประหลาดแล้วเราก็เชื่ออย่างสนิทใจว่าแบบเออคนเรามันอยู่ดีมันก็ มันมีเหตุอะไรบางอย่างทำให้มารักกันได้อะไรเงี้ยมันก็รักกัน
อืมอืม
มันไม่ได้ต้องปูอะไรกันมายากเย็นอะไรขนาดนั้น
แล้วอย่างตัวนักแสดงเกาหลีอย่างบางคนเขาแบบเลือกที่จะแบบใช้คนไทยไปแสดงพูดไม่ชัดเป็นแบบเกาหลีแต่นี่แบบใช้นักแสดงแบบเป็นเกาหลีจริงๆเลย
ก็ มันจังหวะเขาอาจจะอยากได้นะแต่เกาหลีแต่เขาก็อาจจะแบบกังวลเรื่องการทำงานอะไรเงี้ยแต่อย่างของเราอาจจะแบบ เราอาจจะคิดน้อยก็ได้นะ <laughs> พอเราอยากได้แล้วเราก็เอามาเลยอะไรเงี้ยแล้วก็ค่อยมาแก้ปัญหาเอากันข้างหน้า
อืม
ก็ถือว่า มันได้ความเรียวประมาณหนึ่งนะครับแต่ก็บางจังหวะที่ มันก็จะมีบ้างที่แบบอันไหนที่ บางซีนอะคนไทยไปพูดเกาหลีกับเขาไม่ได้จริงๆอ่ะอาจจะต้องแบบก็มีแต่ว่ามีไม่เกิน4-5ซีนทั้งเรื่องเลยนะผมมีที่แบบอาจจะต้องยอมให้แบบ คนนี้พูดเกาหลีไปคนนี้พูดไทยไปอะไม่เกิน4-5ซีนแต่ว่านอกจากนั้นนอกนั้นอ่ะมีการทำการบ้านแล้วเขาก็อย่างที่ผมน่าจะเคยแบบสัมภาษณ์ไปหลายที่ก็คือบทมาเป็นภาษาไทยนะครับ หนึ่งถูกแปลเป็นเวอร์ชันที่สองคือเป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็เวอร์ชันที่สามเป็นภาษาเกาหลี
อ่า
แล้วบทที่เป็น daily มันจะเป็นภาษาไทยภาษาเกาหลีแล้วก็เป็นภาษาคาราโอเกะ
อืม
<laughs> เพื่อให้อย่างนักแสดงเกาหลีเขานอกจากเขาจะต้องทำการบ้าน จากบทเขาแล้วเขายังต้องจำ
อืม
คนที่ dialogue ของคนอื่นด้วยเพราะเขาจะได้รู้ว่าเขาจะต้องส่งตอนไหนเขาจะต้องรู้สึกกับคำไหนยังไง
อืม
ซึ่งอันนี้ผมต้องยอมรับ ว่านักแสดงเกาหลี อาจจะด้วยความที่เขากลัวว่าทำได้ไม่ดีนะคือเขาทำการบ้านมาแบบสุดสุดฤทธิ์สุดสุดจริงๆสุดจริงๆทั้งชียอนซึงโฮอะไรเงี้ยโอ้โหแบบผมต้องยอมรับเลยว่าเขาแบบ
เขาก็เลย สุด อืม
มาตรฐานการทำงานเขาสูงมาก
แต่เราจะเห็นเวลาถ้าเราดูซีรีส์เกาหลีอะเราจะรู้สึกว่า acting เกาหลีกับ acting แบบไทยอะมันคนละแบบกันนะคะอันเนี้ยพอมาแล้วมันพี่
มันเอามา blend กันยังไง
เออมัน blend กันยังไงอะคะ เพราะเขาน่าจะเรียนมาใน way ของเขาอีกแบบในกับการแสดงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรามีการปรับพื้นฐานเบื้องต้นนะครับให้ โดยครูรักนะครับเรามีการปรับพื้นฐานนักแสดงทุกคนเพื่อให้แต่ละคนเขาเห็นวิธีการเล่นของแต่ละคนและการรับส่งอะไรกันมาก่อน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราผมใช้คำว่ามาเจอกันต
ตรงกลาง
รงกลางค่อนข้างที่จะเด็กไทยอาจจะต้องดันตัวเองขึ้นไป
อืม
อีกขั้นหนึ่ง
อืม
คือมองว่าอย่างการแสดงแบบเกาหลีผมก็มองว่าในซีรีส์เกาหลีมันก็มีสองประเภทเหมือนกันนะครับมีทั้งแบบการแสดงแบบซิทคอม overacting กับแบบ real ๆของเขาก็มี
อ่า
ซึ่งผม ซึ่งอย่าง ผมว่าอย่างนักแสดงอย่างชียอนที่เขาก็เคยมีงานที่บ้านเขามาบ้าง หรือซึงโฮที่เขาแบบเรียนการแสดงมาอะไรเงี้ยคือเขาสามารถที่จะปรับตัวได้
อืม
อันนี้อยากให้น่าจะต้องให้ภาษี
อืมอืม
ของเด็กเกาหลีนิดนึงเพราะว่ามันเขามีการที่แบบ ถ้าพูดกันว่าชั่วโมงบินเขาค่อนข้างสูงกว่าแล้วเขาสามารถปรับตัวได้ในการแสดงเขารู้ว่า เขาต้องเล่นยังไงส่งยังไง
อืม
อันนี้ต้องให้เครดิตนักแสดงเกาหลี
อ่า เราก็เจอกันตรงกลางได้ก็เป็นฝั่งเราที่ต้องเพิ่มขึ้นไป
ครับด้วยความที่เป็นซีรีส์อะเนอะมันก็มีความ overacting บ้างมันก็เลยแบบไม่มันไม่ได้ยากมันไม่ได้แบบ realistic จนแบบ จนเป็นหนังเป็นหนังซึมนะคนก็ไม่ดูนะเพราะเป็นซีรีส์มันก็ต้องใส่ความเป็นละครมีเล่นใหญ่มีอะไรไปบ้างตามภาษาที่มันเป็น on TV
อ่า
ก็ถือว่าลงตัวอยู่ครับรับส่งกันได้ไม่ได้มีเคอะเขิน
อืม
เพราะทุกคนก็เข้าใจสิ่งที่แต่ละคนพูดออกมา
ค่ะ
ไม่ได้แบบ ท่องกันอย่างเดียว
อืมอืมอย่างถ้าซีรีส์วายถ้าในภาพจำมันคือความฟินความเคมีความแบบอะไรของนักแสดงแต่พออันเนี้ยเรามีความที่แบบว่าเราใส่ดราม่แอคชั่นอย่างเงี้ยอันเนี้ย
ครับ
blend กันยังไงคะมันจะมีแบบว่าสัดส่วนไหมคะว่าแบบ
ผมใช้คำว่าเป็นซีรีส์เรื่องหนึ่งที่มีพระเอกที่มีคู่เอกเป็นชายชายแล้วกันครับมันก็เป็นส่วนผสมนั้นคือเราสามารถดูผู้หญิงฆ่าใครแต่โดยที่
อ่า อืม
ตื่นเต้นไปกับมันแต่ก็โอ้โหความรัก
แต่ก็มีความรัก
part ความรักที่แบบตาตึงอะไรเงี้ย
อืม
คือ สิ่งที่เราทำมันก็เป็นเรื่องปกติของการทำหนังหรือซีรีส์เรื่องหนึ่งก็คือแต่ละการกระทำมันมีเหตุผลแต่ละ การที่จะรักกันได้มันมีเหตุผลการที่เราจะลูบหัวใครสักคนได้มันมีเหตุผล
อืม
หรือการที่เรากำลังจะหยอกล้อใครสักคนได้มันมีเหตุผลของมันมันไม่ใช่ว่าถูกจับยัดเข้ามาแต่ทุกอย่างมาถูกวางเรียงไปแล้วซึ่งมันเราไม่ได้ทำ
อืม
อาจจะ ไม่รู้ว่าจะเป็นข้อดีหรือข้อร้ายแต่เรารู้สึกว่าเรากำลังทำหนังเรื่องหนึ่งให้คนได้ดู
อืม
ทุกอย่างมันมีที่มาที่ไปแล้วก็ อย่าง NC อย่างเงี้ยที่แบบในเรื่องก็ไม่ได้มีเยอะแต่แต่ละซีนที่เกิดขึ้นมันเกิดจากการแบบ ขับเนื้อเรื่องกดดันตัวละครจนแบบเกิดซีนมาซีนอย่างนั้นขึ้นมาอะไรเงี้ยซึ่งเราไม่ได้แบบเอะอะ
อืมโอ้แต่เห็นซีนหนึ่งใน trailer ที่เป็นฉากที่วาดรูปเข้าไปอันนั้นปั้นน่าจะปั้นกัน
โอ้
สุดเลยใช่ไหมคะ
ก็ถ่าย ค่อนข้างนานอยู่ครับด้วยความที่เราเองก็แบบไม่เอาจริงๆก็ไม่เคยถ่ายเลิฟซีนชายกับชายมาก่อน
ค่ะ
เราก็จะมีน้องๆที่แบบดูเป็นแฟนซีรีส์วายอะไรเงี้ยเข้ามาตอนทั้งหน้าเซตทั้งแล้วก็ตอนตัดด้วยอันนี้จะต้องขอแบบ ช่วยเหลือน้องว่าเอ๊ะเขาจะฟินยังไงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า ทุกอย่างมันอยู่บนพื้นฐานของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนหน้านั้นแล้วก็ มันก็เลยระเบิด อารมณ์กันออกมา
อืมเพราะมันดูมีความถ้าดูเหมือนมันดูมีความเป็นศิลปะ ด้วย
ครับพวกนี้ด้วยตัวละครเป็นศิลปินอยู่แล้ว
อ่า
ครับ
ก็คือเอามา blend กันตรงนี้
ครับ
แฟนๆต้องเตรียมอะไรบ้างคะในการดูซีรีส์เรื่องนี้
อาจจะต้อง อาจจะไม่ถึงทิชชู่แต่น่าจะเป็นยาดมครับเพราะว่า
อ๋ออย่าลืม
เนื้อเรื่องมันจะแบบน่าก็เหมือนขึ้นรถไฟเหาะเหมือนก็สวิงมีความตื่นเต้นเหมือนจะดีก็เดี๋ยวก็ไม่ดีอีกแล้วอะไรเงี้ยมันก็เป็นสูตรแล้วก็บางทีอะไรที่ดูมา สมมุติดูมาถึง EP 8แล้ว
ค่ะ
อ้าวไอ้ที่ผ่านมามันไม่ใช่นี่หว่า
โอ
มันก็จะมีหักมุมมีอะไรไปจนถึงตอนสุดท้ายอะครับ
้ ค่ะ
แล้วก็ เราวางเรื่องไว้ค่อนข้างซับซ้อน
อืม
มันจะมีส่วนประกอบของการหักเหลี่ยมเฉือนคมดราม่าแอคชั่นล้อมรอบความรักของคนคู่หนึ่งไว้
ค่ะ
ครับผม
ก็เดี๋ยวรอติดตามได้เลยเนาะ
ครับ
โอเคมีอะไรอยากฝากเพิ่มเติมไหมคะ
ก็ นอกจากความหล่อของน้องๆนะครับเนื้อเรื่องเรื่องนี้ผมรับรองว่ามันมีความเข้มข้นมีดราม่าที่หนักหน่วงแน่นอนแล้วก็เราจะได้เห็นเด็กหน้าตาดีเหล่านี้แสดงศักยภาพของเขาออกมาได้อย่างเต็มที่เราไม่ได้ เอาเขามาหล่อสวยเฉยๆแต่ทุกคนต้องผ่าน การทำงานที่หนักผมเชื่อว่า นักแสดงเราที่เล่นซีรีส์เรื่องนี้แต่ละคนทำงาน หนักหนักมากแล้ว พยายามที่จะรีดเร้น ศักยภาพของตัวเองเพื่อมาแข่งกันเองนี่แหละด้วยความมีหลายคนนะถ้าใครรู้สึกว่าตัวเอง drop ลงปุ๊บคนนั้นเขาต้องแบบ feedback มาเราอยากให้เห็นความสามารถของนักแสดงเหล่านี้นะครับอยากให้เห็นความตั้งใจของพวกเขาแล้วก็ อยากให้สนุกไปกับเนื้อเรื่องที่เราจริงจังกับมันเราจริงจังกับเนื้อเรื่องเพราะเรากำลังทำซีรีส์หรือหนังอะนะเราอยากให้คนจริงจังกับเนื้อเรื่องมากกว่าที่จะหลุด
อ่าใช่ เข้าใจได้เพราะอย่างถ้าคนอื่นคนทั่วไปเนาะเวลาเขาบอกอุ้ยซีรีส์วายมันก็จะคิดเผินๆแค่แบบว่าขายจิ้นขายฟินแค่นั้นแหละคงไม่มีเนื้อเรื่องอะไรมากมายแต่อันนี้คือเราก็จริงจังกับตรงนี้มาก
นะครับ ใช่ครับ เรามองว่าความรักเป็นเรื่องธรรมดา
อืม
เราพยายามทำให้ความรักของเราจะไม่มีแบบว่าเอ้ยมารู้หัวใจตัวเองว่าชอบผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยเราจะไม่มีเลยผมรู้สึกว่าโลกมันมาไกลเกินกว่าที่เราจะคุยกันเรื่องกันแล้ว
อ่า
ทุกคนในเรื่องเขารับรู้ว่าพระเอก มีรสนิยมในการรักผู้ชายด้วยกันทุกคนมองว่าเป็นเรื่องธรรมดา
อืม อืม
ทุกคนมองว่าเป็นเรื่องธรรมดา
อืม
ก็เราให้มันเป็นมิตรเป็นซีรีส์ที่เป็น เราพยายามทำให้ความรักของเนี่ยเป็นเรื่องธรรมดาความรักของคนบนโลกนี้เป็นเรื่องธรรมดาทุกคนสามารถรักกันได้โดยที่ไม่ใช่เรื่องแปลกหรือพิเศษไปกว่ากัน
โอเคขอบคุณค่ะ
ครับผม ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ